คนจะตัดสินใจทำอะไร ถ้าเขารู้ว่าจะเสียอะไรมากกว่าจะลงมือทำเพื่อผลลัพธ์ที่เขาจะได้ในอนาคต เจ้าของธุรกิจหรือนักขายส่วนใหญ่เนี่ยมักโฟกัสไปกับการ present สินค้าของตัวเอง เน้นไปที่ผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้จากสินค้ามากกว่าโฟกัสที่ปัญหาของลูกค้า และบ่อยครั้งที่เขาไปอธิบายผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้ หรือสิ่งที่สินค้าหรือบริการของเขาเนี่ยจะแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ในขณะที่ลูกค้าเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขามีปัญหานั้นอยู่ นั่นคือเหตุผลที่เขาปิดการขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องคิดเป็นอันดับแรกเลยนะคะ คุณต้องคิดว่าคุณขายสินค้าเพื่อช่วยเขาและแก้ปัญหาให้กับเขา หลายคนไม่รู้ตัวว่าเขามีปัญหานั้นอยู่ คุณต้องทำให้เขาตระหนักให้ได้ก่อนว่าปัญหาที่เขามีอยู่คืออะไร และคุณถึงเสนอวิธีแก้ปัญหาให้เขาหลังจากนั้น แต่ในบางกรณีลูกค้ารู้ตัวแล้วว่าปัญหาเนี่ยเขามีอยู่ แต่เขาไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแก้ทันที สิ่งที่คุณควรทำก็คือเพื่อช่วยให้เขาตัดสินใจได้ก็คือการทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าผลเสียอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ถ้าเขายังปล่อยให้ตัวเองเนี่ยอยู่กับปัญหานั้นโดยไม่ลงมือแก้ไข เพราะตามหลักจิตวิทยาของมนุษย์ คนจะถูกผลักดันให้ทำอะไรก็ตาม ถ้าเขารู้ว่าเขาจะต้องสูญเสียอะไรมากกว่าผลลัพธ์ที่เขาจะได้ในอนาคต